สวัสดีเพื่อนๆนะนะทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมผลงานปืนยิงปลาบนบกนะครับ
น้ำฟันดียิ่ง เยอะเลยแต่ว่าต้องทดสอบ ดีไม่มี
อันนี้ประมาณห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่มันนิ่ม
ครับ
ฟันดีนี่เคี้ยวน้ำตั้งนั่นเลย
จะเสร็จสมบูรณ์ครับขึ้นโครงครับ
เพราะว่ามันเป็นไซส์ก้างไซส์ใหญ่
เหลือแต่ใส่ รางอลูมิเนียมยัดไม้นะครับ แล้วก็พับท้ายก็ใช้งานได้เลยครับ กลไกนะครับ ธรรมดานะครับ
เดี๋ยวแต่คุณกัน จะเอาแบบ
ไกกล่องก็มีนะครับ แล้วแต่จะสั่งได้นะครับผม อันนี้กระบอกนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือใส่พับท้ายกับยางก็ยิงได้แล้วนะครับผม ไกนิ่มครับ นะครับผม รางอลูมิเนียมนะครับ สี่มิล อันนี้แบบแฝดนะครับ กระบอกแฝด กระบอกเดียวก็มีนะครับ
ลองแล้วแต่ชอบ ชอบใส่หรือชอบเดียวก็จะใส่ให้ เดียวนี่ใส่ง่ายหรอก <laughs> อันนี้ออกก็ใส่เดียวเข้าไป
แม่ยางขัดยากนี่
นะได้ครับ
อันนี้ก็แบบ กำคอนะครับ
เออไม่ต้องใส่อะตัวนั้นจะเอาเผาไฟแล้วนั่นน่ะ มันทำไม่เป็นแล้วมันไปโยนให้นี่แหละเด็กเข้ามาคนวันนี้ทำปืนอะไรลุงชิบหายแล้วเนี่ยมันหุ่นปืนแก๊ปแล้วเนี่ยใช่ไหมอืมอืม
กำคอครับผม
แต่ไม่เป็นไร
นี่ก็กำลัง
หมวดมาก็
ขึ้นรูปร่างไว้นะครับ รอทำอยู่ครับผม รอชมผลงาน
เขารู้ทำอะไรได้
เร็วๆนี้ครับ ไม่ช้าไม่เร็วครับ
ก็เท่านี้วะ
สนใจติดต่อสั่งซื้อได้นะครับผม
เขาตัดไปเป็นตัวอย่างไง เวลาไปซื้อ
งานมือล้วนนะครับ
เขาไม่รู้จะเรียกยังไงที่ร้านอลูมิเนียมอ่ะเออแบบนี้นี่นะยื่นให้เขาใช่ไหมอืมไอ้ก็อย่างนั้น
วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะๆที่ติดตามและรับชมนะครับ
เอ๊ะยังไงวะ มันเป็น เป็นร้านใหญ่